หนึ่งเม็ด
สวัสดีวันที่สี่นะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าไปทำความสะอาดและพ่นยาฆ่าเชื้อในโรงเรียนคณะราษฎรอำเภอเมืองจังหวัดยะลา
ตอนนี้ อยู่มาสี่วันแล้ว
หลังจากทางโรงเรียนประกาศปิดเป็นเวลา
สบายดี
สองวัน เพราะบุคลากรของโรงเรียนติดเชื้อโควิด
ไม่มีอาการอะไร อาการไอมีเล็กน้อย
สิบเก้าซึ่งนายนพดลมณีรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนมั่นใจว่าสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้ในสองวันนี้
แต่นอกนั้นคือ ไม่มีอะไรเลยไม่มีไข้ด้วย เอ่อ เมื่อเช้านี้ที่บ้านบอกว่าทุกคนไปเช็คพีซี
โดยดำเนินการจะเปิดตามปกติ
อาร์ แล้วไม่มีใครติด
สำหรับการจัดการเรียนการสอนจะเป็นแบบผสมผสานครูบางส่วนจะต้องดูแลอยู่ที่บ้าน
ก็ สบายใจ เราก็นอนกินกินนอนนอน
ส่วนนักเรียนที่จะต้องไปรับใบงานหรือรับเอกสาร
สบายใจ ไม่มีอะไรต้องห่วง
ทางโรงเรียนจะนำไปวางไว้ให้ที่ป้อมยามส่วนแปดแถวหลักฐานอื่นๆ
เอ่อ ตอนนี้มีอาหารเยอะมาก
ให้ติดต่อผ่านทางเว็บไซต์ของโรงเรียน
คุณภรรยาและก็เพื่อนๆส่ง
โดยจะมีผู้รับเรื่องและดูแลจัดการให้
เสบียงมาให้นะครับ ตอนนี้มินิบาร์นี่เต็มไปด้วยน้ำขิง
อย่างไรก็กลุ่มประเทศผู้มีอำนาจต่อที่ประชุมรัฐบาลในอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศตามกรอบของอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศตามที่ยี่สิบหก
กินได้อีกนานเลย เอ่อ คุณหมอก็บอกว่าดูอาการไปเรื่อยๆ แล้วก็ทานยาก็แค่นั้นไม่มีอะไร มีคนถามมาเยอะว่า
หรือข้อยี่สิบหกที่จะยุติการใช้พลังงานไฟฟ้าจากถ่านหินและยุติการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินแห่งใหม่
มันติดได้ยังไง ติดมาจากไหน ทำไมถึงติด มัน
โดยกลุ่มประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่
มันตอบไม่ได้เหมือนเราเป็นหวัดอะ
ให้สามารถที่จะเลิกใช้พลังงานจากถ่านหินภายในปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม
เราจะไปรู้ได้ยังไงว่าเราติดหวัดมาจากใคร
ส่วนกลุ่มประเทศฐานะปานกลางลงไปจนถึงยากจน
เพราะฉะนั้น ไม่มีประโยชน์ที่จะไปตามหา
ให้สามารถยุติการใช้พลังงานจากถ่านหินภายในปี
คือถ้าติด
สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม
ก็รักษา
แต่กลุ่มอื่นๆที่จะสามารถใช้งานถ่านหินได้ที่เป็นอันดับต้นๆของโลกไม่ได้ให้สัญญาในเรื่องนี้
สำคัญคือถ้าเริ่มรู้ตัวว่าแบบ ปวดเมื่อยตัวอาการเหมือนจะมี เหมือนจะไม่สบาย
ทั้งนี้ประธานประเทศได้เรียกกลุ่มประเทศให้พยายามลดการใช้พลังงานถ่านหินอย่างต่อเนื่องแต่สถิติเมื่อปี
ก็เช็คเอทีเคไปเลยเพื่อความสบายใจว่ามันเป็น หวัดหรือมันเป็นโควิด ถ้าถ้ามันเป็นโควิด
สองพันห้าร้อยแปดสิบสองระบุว่า
เราก็จะได้รีบแยกออกมา ผมคิดว่า ผมแยกตัวออกมาเร็ว คือพอเริ่มรู้สึกตัวว่าไม่สบายนิดหน่อย ก็รีบเช็คเลย เช็คแล้วก็แยกเลย ทำให้ คนอื่นก็เสี่ยงน้อยลง น่าจะเป็นแบบนี้มากกว่า เพราะว่าหลังสุดท้ายแล้ว คนที่ฉีดยา ผมฉีดแอสตราสองเข็ม มันแทบไม่มีอาการอะไรเลย ก็ใครที่ฉีดวัคซีนไปแล้วอ่ะ มันมีโอกาสติด แต่มันไม่ไม่ป่วย ไม่ได้เจ็บอะไรเยอะ บางคนฉีดเข็มที่สาม บางทีมีอาการป่วยเยอะกว่า ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องไปตามหาครับ เป็นก็รักษาแค่นั้นเอง นี่ก็สบายดี นี่ไม่ได้รู้สึกป่วยอะไรเลยสักนิดเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราป่วยแล้วอ่ะ เริ่มจะป่วยแล้ว แล้วเราไม่ไปตรวจ แล้วเราทิ้งเอาไว้จนมันกระทั่งอยู่ในช่วงที่ มันมันแพร่แล้วอ่ะ อันนี้จะอันตราย เพราะฉะนั้นรู้สึกตัวนิดหน่อยตรวจไปเลย เอ ที เค เดี๋ยวนี้ก็ร้อยเดียวที่เซเว่น ป้องกันคนอื่น ได้ยินมาว่าที่ที่ตึกโบเบก็มีติด หลายร้านคือ ติด แล้วก็ต้องปิดร้านไปอาทิตย์หนึ่ง ก็มันที่ไหนก็ได้ เนาะเพราะฉะนั้น ใครเริ่มรู้ตัวว่าเหมือนกับจะเป็นหวัดก็รีบตรวจไว้ก่อนเลยนะครับ <coughs> ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไร สบายดีนะนั่งนั่งนอนนอน <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับแล้วมีอะไรจะ มารายงานให้ฟังกันเรื่อยๆถ้าไม่เบื่อซะก่อน บ๊ายบาย ลืม ลืมบอกอีกอย่างนึง คือผลเอ็กซเรย์ วันที่สองเนี่ยมาถึงเขาก็จะเอ็กซเรย์ปอดเลย แล้วก็ส่งผลไปให้คุณหมอดูนะครับคุณหมอดูผลปอดแล้วก็บอกว่าในปอดไม่มีฝ้าไม่มีจุด สะอาดมาก เราก็คิดว่าน่าจะโอเคทำให้เราไม่ได้รู้สึกเหนื่อยหรือว่าหอบ เอ่อเชื้อมันยังไม่ลงปอด เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับอันนี้ อัปเดตให้ฟังเฉยๆไปจริงละบ๊ายบาย